ระลึกถึงพระเจ้า จิตใจของข้าเอ๋ยไฉนจึงฝ่ออยู่ไฉนจึงกระสับกระส่ายอยู่ภายใน จงหวังในพระเจ้า เพราะข้าจะยกย่องพระองค์อีก ผู้ทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอด ข้าแต่พระเจ้า จิตใจของข้าพระองค์ฝ่ออยู่ภายใน เพราะฉะนั้นข้าพระองค์จึงระลึกถึงพระองค์ จากดินแดนแห่งแม่น้ำจอร์แดน และภูเขาเฮอร์โมน ตั้งแต่เนินมิซา สดุดีบทที่ 42 ข้อ 5 ถึง 6 ฉันเคยอ่านเรื่องราวหนึ่งเกี่ยวกับคุณครูที่เขียนแม่สุขุนแม่ก้าวลงบนกระดาน เมื่อเธอเขียนเสร็จ เธอก็มองไปที่นักเรียนของเธอ และทุกคนต่างพากันหัวเราะเธอ เพราะเธอเขียนสูตรคูณข้อแรกผิด แต่เธอตั้งใจเขียนแบบนั้นเพื่อเหตุผลบางอย่าง เธอบอกพวกเขาว่า ในขณะที่เธอเขียนตั้ง9ข้ออย่างถูกต้อง แต่ผิดเพียงข้อเดียว เธอกลับถูกหัวเราะเยาะ และตัดสินจากความผิดพลาดเพียงครั้งเดียว ซึ่งไม่ต่างอะไรกับโลกนี้ ที่ปฏิบัติกับพวกเขาแบบนั้นเช่นกัน โลกโฟกัสเพียงแค่ความผิดพลาด ท่ามกลางสิ่งดีมากมายที่พวกเขาทำ คุณครูแนะนำให้นักเรียนยังคงเข้มแข็ง และยืนหยัดอยู่เหนือการเยาะเย้ยและการตัดสินต่างๆให้ได้ เราสามารถเปรียบเทียบเรื่องราวที่เต็มไปด้วยแง่คิดนี้กับความเชื่อของเรา บางครั้งเราหลงลืมสิ่งดีมากมายที่พระเจ้าทำเพื่อเราไปหรือเปล่า แม้ว่าที่พระเจ้าไม่เคยทำผิดพลาดอะไรเลยสำหรับชีวิตของเรา แต่ฤดูกาลแห่งความเจ็บปวดใจ เจ็บปวดด้านร่างกาย ความเจ็บป่วย และความเศร้าโศกก็เกิดขึ้น เมื่อสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้น เราควรจะวางความคิดของเราไว้ที่ไหน ถ้าวันนี้ใจของคุณกำลังฝ่ออยู่ และคุณกำลังอยู่ในฤดูกาลแห่งความท้อใจ ฉันขอหนุนใจคุณที่จะทำสิ่งเดียวกับที่ดาวิดทำ และระลึกถึงพระเจ้ากับความแสนดีของพระองค์เอาไว้ ผู้เขียนพระธรรมสดุดีเขียนไว้ว่า และข้าพเจ้ากล่าวว่า นั่นแหละเป็นความทุกข์ของข้าพเจ้า คือที่พระหัตถ์ขวาขององค์ผู้สูงสุดเปลี่ยนไป ข้าพเจ้าจะระลึกถึงพระราชกิจทั้งหลายของพระยาเวห์ ใช่แล้ว ข้าพระองค์จะระลึกถึงบรรดาการอัศจรรย์ของพระองค์ในสมัยก่อนๆ ข้าพระองค์จะใคร่ครวญถึงพระราชกิจทั้งสิ้นของพระองค์ และตรึกตรองถึงกิจการของพระองค์ สดุดีบทที่ 77 ข้อ 10 ถึง 12 ในพระธรรมเพลงคร่ำครวญก็ยังกล่าวเช่นเดียวกันว่า ข้าพเจ้าหวนคิดเรื่องนี้ขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้น ข้าพเจ้าจึงมีความหวัง ความรักมั่นคงของพระยาเวห์ไม่เคยหยุดยั้ง และพระกรุณาของพระองค์ไม่มีสิ้นสุด เป็นของใหม่ทุกเวลาเช้า ความเที่ยงตรงของพระองค์ใหญ่ยิ่งนัก จิตใจของข้าพเจ้าว่า พระยาเวห์ทรงเป็นมรดกส่วนของข้าพเจ้า เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจึงมีความหวังในพระองค์ เพลงคร่ำครวญบทที่ 3 ข้อ 21 ถึง 24 ในการระลึกถึงนั้นมีพลังซ่อนอยู่ วันนี้ถ้าคุณอยากระลึกถึงพระเจ้าและความแสนดีของพระองค์ ให้คุณลิสต์สิ่งที่พระเจ้าทำทั้งหมด และใคร่ครวญสิ่งเหล่านั้น พระเจ้าทรงให้ชีวิตใหม่แก่คุณเมื่อไหร่ พระองค์เคยทอดทิ้งคุณหรือไม่ ความรักและความดีของพระองค์มีเงื่อนไขสำหรับชีวิตของคุณหรือเปล่า การอัศจรรย์อะไรที่พระองค์ทรงทำในชีวิตของคุณจนถึงทุกวันนี้ ใช่แล้วค่ะ ดีแค่ไหนที่พระองค์ทรงสัตย์ซื่อต่อเรา ขอให้คุณได้รับการอวยพรอย่างครบบริบูรณ์ในวันนี้นะคะ คุณคือการอัศจรรย์